สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับอ่อีสุเธิกายางใหญ่เนาอ <c oughs> สายแบกสายแบกไหวไหมโอ้โหแบบน็อตหน้าหลังคนระับโอ้สบายสบายนอ้องอ่ะโอ้ชันล่างอีกทีดีขาวจุกเลย ฮิตาชิ i ัทเอ็กสองร้อยรุ่น 5G จีครับปัจจุบันเป็น 6G 7G แล้วเออรถมันแรงไปน้องเออเขาบอกชั่วโมงบินอยู่ที่28 0 0 0ใช่ไหมทำคนขับเนะี่น้องไม่น่าจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อนะ เดี๋ยวต้องเช็คหนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูครับอ๋อท,ทวด้องคนทวดเจอดำมึงคนทวดซามูไรครับสติ๊กเกอร์ว่าการณา่าสงเสียงดังมันต่างกันหัวซา รุ Th şey umas, ่่อแม 6Bb ครับ8ล้อหนาหลังเหมือนกันส่วนหินตะชินั้น 6Bd ครับมันจะมี 6Bb 6Bboy ครับนะแล้วก็ 6Bd 6B 6Bf โอ้เยอะนะ145 165 160 165 175 175นี่6 BG ครับนะอ่า 6BG ยาฝาส้มฝาดำฝาส้มแต่ว่าถ้าเป็นรถคุณก็อ่า uh, เป็นปั๊มคุณะอย่างครับรถรถบรรทุกน,นะครับปั๊มกาวนาเออเาอีกอะตามไปดูไหมพี่น้อง ยังไงร้อยหกสิบแปดครับสำรับไอ้จีเอไม่ต้องดันไม่น้องไม่ต้องดันบุญทวดไม่ชอบดันครับโอ้ช่วงล่างฟักทองนะกำป็นเล่นไป พี่ลีครับมีความแข็งอยู่ในตัวพี่น้องสุดโคจริงถือว่าหาดูยากครับนะลาสซกแล้วก็กำลังเหลือเฟืออ่าเดี๋ยวเขาขึ้นครับนะอายุนามไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเช็คให้ครับนะอาจจะมีตำราวหกสิบปีมั้งครับนี่เปลี่ยนหัวมานะ หัวผุเอ๊ hey, น่าจะใส่หัวรอบนะเอาโอ้ oh. มีวงกว้างหน่อยโอ้ oh, มีสโลอยู่ครับนะมีสโลอยู่พี่น้องนะครับมีสโลอยู่แล้วก็มีพาวเวอร์นะมีเวอร์อยู่ครับนะค่อยๆไปไม่ต้องรีบ หดไปเรื่อยๆครับถือว่าหาดูยากนะท่อเนี่ยไม่มีปลายตัดออกลยครับที่ท่อพักแล้วก็ตัดเลยแต่ที่สนามแข่งนี่คุณโทษเนี่ยแรงมากครับนะเอาไปตกแต่งโอ้ลพลาสติกนะครับไปละ ดี๋ยวตอนขึ้นจะทำคลิปสั้นให้ดูครับอ้าว 5G 5G ใส่ล็อกยางใหญ่195เครื่องกันนิ่มนะนิ่งดีครับวัดรอบ,บ,บเครื่องเยอะหน่อย ปัจจุบันรถปุตติสีสม้มนี่ก็จะมีฮิตาชิมิดูซานนะครับเข้าที่เห็นนะโซว่าเดียวว่าสองหมื่นแปดเลยไม่อยากจะเชื่อครับอ๋อร็อกครับร็อกตั้งรับคุณร็อกอ่างเก็บน้ำไหมเนาะ ฮ้าจีมีกล้องหลังนะครับโอ้เมื่อกี้คุณทวดออกตัวสบายครับนะตัวดีกว่าสบายกันโอ้ยดินเหนียวดีครับไม่เปียกนะอย่างงี้ก็เทไม่ติดกับบะข้างล่างนี่ขาวนะ้หากเจริญกินครับ ตังใหญ่ดีน้องไม่ติดอกอวัดรอบเครื่อง2,100รอบต่อนอาทีครับ168ลังมารักรอบอินโดนีเซียจับเต็มปุ๊บเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นมากเทนเน้อง ันก่อน,นี่ถ่ายคุณทั่วให้ดูครับยูเฮดฮิตาชินี่ยูเฮดนะครับตะคุยูเฮดแล้วก็ EX เอ็กแล้วก็เซเอ็กครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกันครับนะโอ้รถใหญ่ๆใ,ในเมืองยกให้เขาโซ so well, เวลนอ้องพีเซย์นีด่ดยอดครับ

เปลี่ยนคอนแกนรารอกครับรอกรอกอยังเก้าใส่ได้เยอะพี่น้องเดี๋ยวก็ใส่กี่อุ้มสองนะสองตักเลยนะสามครับ โอ้ดินเนียวเริ่มจะแข็งนะกรุงกีน่าจะอยู่ที่0.90ครับลูกบันเมตรโอ้ชั้นล่างนี่เดี๋ยวเจาะไปอีกแล้วนะ้องจุดสองชั้นนะครับเอออดไฟดิ สองสามสี่ห้าโอ้ใส่เพิ่มครับโอ้ดูทฮิตาช่ก็ตกใจละคันนี้ชั่วโมงบินเนยอะมากโอ้ลืมนับพี่น้องว่ากี่ตัก ฝุนจะเยอะหน่อยต,ตัวตัวหนังสือยังหายเลยน้องลูกหาย ยญ่ถือว่าจารอฮันเนี่ครับซีรีส์500เป็นพลังก็ไม่รู้เท่าไรน่าจะอาจจะเป็น210หรือว่า260ก็ะด้เขียนว่า 8G นี่ก็รถเป็นรถเก่านอกน,อกนอก้องสร้างโดย นีมือคนไทยครับนะเดี๋ยวพามาดูบานท้ายของ 5G หน่อยอยังรออยู่นะนี่ครับกล้องหลัง โโออยยังเค่สไตล์ฮิตาชิครับรถคุดที่ประกอบอิอนโดนีเซียก็มีฮิตาชิกับสวิตเตอร์โบครับนะส่วนใหญ่จะไม่ใช้แคริเอร์ครับใช้โรลเลอร์หมดเลย รองรับโซ่ข้างบนนะสองตัวแต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับหรือว่าประกอบไทยใช้แคเรียรนะครับสนใหญ่ใช้แคเรียรจริงจก็ใช้ได้หมดนะครับ วัน,นเนอ๊ยใช่พาเขียงนะไม่ใช่สนใจเขาดูได้ครับยูทูบช่องชาติเจริญซัพ์และเพจชาติเจริญซับเอ็กซ์คาวเวเตอร์แอนด์ทรัคจบด้วยฮิตาชิสัตพ์สองร้อยห้าจีครับหกปีปีเฮ้ยหกปีจีน้องตัวทีหกปีจีหนึ่งที 168ลังมาวัดรอบเครื่อง2100รอบต่อนาทีครับ20ตันครึ่งใช้โล,ลเลอรอทั้งหมดมี7ตัวครับทั้งมดมี2กาดครั้งละ3เสริมด้วยเหล็ก2แฉกนัเรานำอาเมื่อถูกใช้ไปน,น,นานๆทำหิตาชิอ่ะ14นาทียาวมากคลิปนี้ครับฝากกดติดตามเวยครับสวัสดีครับ